นายอุตตมะ สาวนายน หัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย และนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ เลขาธิการพรรค ให้สัมภาษณ์ระหว่างการร่วมรับฟังการเสวนาเรื่องอนาคตภาคใต้ ถึงความคืบหน้าการหาผู้สมัครในพื้นที่ภาคใต้ของพรรคสร้างอนาคตไทย นายอุตตมะกล่าวว่าเราได้รับการตอบรับที่ดีจากพื้นที่ภาคใต้ เราได้พบปะทั้งภาคประชาชน สังคม ผู้ประกอบการ เขาต้องการให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ แต่เรื่องหลักคือปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาปากท้องที่คนไทยกำลังเผชิญ เราเดินหน้าเตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้ง เรามีทีมงานในพื้นที่ภาคใต้ที่มีคุณภาพ เราใช้หลักคัดสรรผู้ที่จะสามารถทำงานให้กับพี่น้องภาคใต้ได้ดีที่สุด หัวใจสำคัญคือต้องเป็นผู้ที่มีความตั้งใจทำงานให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นที่ยอมรับ นายสนธิรัตน์กล่าวว่าพรรคทยอยสรรหาและคัดเลือกตัวแทนพี่น้องประชาชนภาคใต้ เปิดตัวผู้สมัครพื้นที่ต่างๆ มีผู้สนใจมาร่วมงานกับพรรคเพิ่มขึ้นตลอดเวลา พื้นที่ไหนพร้อมเราก็ให้เริ่มลงพื้นที่ทำงาน พรรคได้เดินหน้ารวบรวมปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจ เพื่อผลักดันนโยบายในการแก้ปัญหาและสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้ ต้องยอมรับว่าภาคใต้เป็นภาคที่มีศักยภาพสูงมาก แต่ชะงักมานาน ทางพรรคได้มองเห็นโอกาสในการพัฒนาภาคใต้ วันนี้เรามาร่วมรับฟังคนในพื้นที่พูดถึงปัญหาของตัวเอง เพราะคนที่อยู่ในพื้นที่คือคนที่รู้ปัญหาดีที่สุด